โอ้ลืมมากล้อง
ขี่ขี่
เออผมไม่ทันรอแปดเลย
กล้องอยู่ที่รถไม่เหรอมาได้เลย ระวังรถ
พี่พี่เอาเป๋าได้เลยพี่เอาไหนเนี่ยเป๋าข้างผมเนี่ยหางเนี่ย
เป๋าเจ็บป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอเอกสารไว้ผมไม่ได้รถนะ
ขอโทษ
ไอ้ที่สายรัดเบลเบลไหนครับเบล
เอาเลยครับผม ผมก็นึกไม่วิ่งกัน
วิ่งถ้าเกิดคุณมาคุณมาเจ้าเดียวผมก็ต้องมา มาคันเดียวจะมาได้ไหมอ่ะใช่ป่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมามันจะได้มันยาก
อยู่นำชัย
ก็ยังฟังอยู่เลยถ้าเกิดน้าเขาหยุดโอเค
กำลังจะเข้าบ้านไงอยู่อะ
ไม่วิ่งก็คือผมพวกผมก็ยังไม่มาทีนี้ก็แจ้งมาอ่ะมาดีกว่าเดี๋ยวเผื่อมีอะไรเราจะได้ช่วยกันได้
เอาลงตอนลงไว้
ไอ้รถมีไม่วิ่งโอ้โห
ทำวิทยุอยู่
ตลอดตลอด ประหยัดค่าด่านเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้กล้องแล้วล่ะถ้าไม่ไม่ใช่แล้วล่ะทำวิทยุจะไม่มาอยู่แล้วเอาไงดีวะ ไม่อยาก ไม่มาได้ไงอ่ะ
อ่าออกออก ออก เอาเปลือก เอาเปลือกเดียว เปลือกอย่างเดียวแหละ
เอาไปอยู่นู่นน่ะเอาไปเรียก ผมบอกสูแล้วบอกเดี๋ยวล่าได้บอกสูบอกไปเถอะ
ไม่แสบตา
ฝั่งไหนกระแทกอ่ะอย่างนี้ฝั่งไหนกระแทก ฝั่งไหนกระแทกครับน้าเนี่ยมันฝั่งไหนเอาเข้ารถครับ
ด้านนี้ด้านหัว
หัว
ใครเอาใครเอาลงมา
ผมว่าลงมาให้ มีพี่ผู้หญิงเขาล็อกให้ล็อกให้ผมล็อกไม่เป็นหรอก
ที่ไหนอยากไปอยู่ไหน อ๋อเราที่ก้อนใช่ไหม
เรียกได้ครับ
โอ้พัฒนาพัฒนาเนี่ย
รถอะไรวะ
ไปไหนนะจะเป็นลาก ใช่เนี่ยมอเตอร์เวย์เนี่ย
ไปเอกไปเอก เดินหน้าไปหน่อย
เอาเอาบอกลงมาบอกลงมาบอกเราอ่ะบอกลงมาบอกเราลงมาก่อน เดี๋ยวไปไล่กันไม่อยู่
ตาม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 
ไล่เหรอไล่
ก่อนจะเข้าบ้านเมื่อกี้เอง